งาน meeting น้องสนุกมากเลย เอาเป็นว่าครั้งหน้าถ้าจัดอีกโทรเรียกพี่เป็นคนแรกเลย
โอ้โหได้อยู่แล้วครับพี่ล้านหน้า
เห็นข่าวนี้ยังอ่ะ เน็ตไอดอลอักษรย่อดอเด็กมีภาพหลุดกับเด็กสาวนิรนามอายุ 14 ชาวเน็ตแชร์กันให้ว่อนสงสัยว่าเป็นใครกันแน่
นี่พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าแดนจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
อนาคตในวงการบันเทิงของนายเนี่ยก็จะจบลงด้วย
แต่จริงๆผมไม่ได้ทำนะพี่
เดี๋ยวนะ สรุปว่าทำหรือไม่ทำ
มี 50,000 จะเอาไม่เอา เลือกเอาแล้วกันระหว่าง 50,000 จะไม่ได้อะไรเลย
จะมาทันไหมเนี่ยอีก10 นาทีจะสอบแล้วอะ แดนนี่จริงๆเลย ฉันก็เตือนตั้งแต่เมื่อวานนะวันนี้มีสอบเลขคาบแรกอะ
ถ่ายทำไมอะพี่
เอาไว้แบล็กเมย์ไงอย่าถามเยอะ